2 3ไป โอ้ของฟาชาร์ปลอยของพี่จม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงศศิรญาชินราชชื่อเล่นชื่อน้องซอลลาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนัญชญา ชินราช ชื่อเล่นชื่อน้องฟาชาร์ปค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไข่จมไข่ลอยนะคะ วัตถุดิบก็มีน้ำ เกลือ ไข่2 ฟอง
แล้วก็แก้ว2ใบนะคะ แล้วก็ช้อนนะคะ
เรามาทำกันเลยค่ะ เรานะคะก็จะเอาน้ำนะคะ ใส่แก้วใบที่1กันก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ประมาณนี้นะคะ
ใส่เข้าไปเลย ต่อไปเรายังไม่ใส่เกลือนะคะ
แล้วก็ใส่แก้วใบที่2เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะใส่เกลือในแก้วใบนี้นะคะ 4-5 ช้อนด้วยกันนะคะ
ต่อไปก็คนเลยนะคะ
หลังจากที่เราเตรียมน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะมาทดลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ฟาชาร์ปนะคะ เอาไข่นะคะ ใส่ลงในน้ำที่มันมีเกลือนะคะ ส่วนพี่นะคะก็จะเอาน้ำใส่ลงในที่มีน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยฟาชาร์ป
โอเค
1 2 3 ไป โอ้ของฟาชาร์ปลอยของพี่จม ว้าเห็นไหมคะฟาชาร์ปไข่ใบหนึ่งลอย ไข่ใบหนึ่งจม
ค่ะพี่ซอลลาค่ะทำไมไข่ใบตรงทำไมไข่ใบหนึ่งร้อยเหรอคะ
แก้วใบที่1นะคะ ไข่นะคะจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็เลยจะทำให้ไข่จมค่ะ ส่วนแก้วใบที่2พอเราใส่เกลือลงไปน้ำก็จะมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ ก็เลยทำให้ไข่ลอยค่ะ
จบการทดลองแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย